วิธีการจำแนกตามที่อยู่อาศัย หนึ่ง การจำแนกตามชนิดของสภาพแวดล้อม การแบ่งสิ่งมีชีวิตตามชนิดของสภาพแวดล้อมที่พวกเขาอาศัยอยู่เช่นที่อยู่ในทะเลที่อยู่ในป่าเขาหรือที่อยู่ในที่แห้งแล้ง สอง การจำแนกก็ตามประเภทของที่อยู่อาศัย การแบ่งตามประเภทของที่อยู่อาศัยที่สิ่งงอมีชีวิตสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการอาศัยเช่นรังของนกร่มเงาของงอต้นไม้หรือหลุมที่ขุดขึ้นโดยสัตว์ สาม การจำแนกตามการปรับตัวกับสภาพแวดล้อม การแบ่งตามวิธีการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตต่อสภาพแวดล้อมที่พวกเขาอาศัยอยู่เช่นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัว ไปในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งหรือสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวไปในสภาพแวดล้อมที่ชื้นชื่น
สี่ การจำแนกตามการสร้างองค์ประกอบของที่อยู่อาศัย การแบ่งตามวิธีการสร้างและออกแบบที่อยู่อาศัย เช่น สิ่งมีชีวิตที่สร้างรังสิ่งมีชีวิตที่สร้างร่มเงา หรือสิ่งมีชีวิตที่ใช้วัสดุธรรมชาติ เพื่อสร้างสรรค์ที่อยู่อาศัย การจำแนกตามที่อายุศาสตร์ ช่วยให้เราเข้าใจถึงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต และความเชื่อมโยงขององค์พวกเขากับสภาพแวดล้อม ทำให้เราสามารถทำความเข้าใจการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตต่อสภาพแวดล้อม และความสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม ในที่อยู่อาศัยได้อย่างเป็นระบบ